กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะก็วันนี้มาอยู่ในเกม Crush Gear นะครับนะ part 3แล้วนะครับนะตอนนี้ก็ น่าจะมานั่งแต่งเกียร์นะครับนะดูว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับกับบอสตัวถัดไป นะเพราะว่ามันเขาเรียกไง บอสตัวถัดไปค่อนข้างน่าจะยากอยู่นะครับนะแล้วก็น่าจะเก่งอยู่ เดี๋ยวผมขอเซตก่อน ผมเอาตัวไหนมา คือบอสตัวนี้รู้สึกว่าน้ำหนัก ไอ้หลอดฟ้าเยอะอยู่ครับ แล้วก็ stat ค่อนข้างแรง หรือผมจะเล่นแบบมาตรฐานชีวิตดี <laughs> balance เอา balance ไปสู้ดีไหม ผมเอา balance ความ balance ไปสู้ดีไหมฮะ เอา balance แบบโง่ๆนี้ไปสู้เลย มันจะได้ป่าวะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมอยากรู้มันได้หรือเปล่า โอเค
準備はいいかな。
งั้นเรากดไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
バトルの準備は整ったようだ。いよいよギアファイトの開始だ。
มา ดูหน้าคู่แข่งสักนิดนึง
相変わ
โอเค ดูแค่นี้พอ <laughs> ไป เห็นไหม ผมบอกแล้ว ถ้าคุณใช้รถ ถ้าเขาเรียกว่าไง ใช้รถแบบเป๊ะอะครับ มันก็จะ มี action แอนิเมชัน ปัญหาคือต่อจากนี้แหละ คลาสสิกเลย stat เขาสูงกว่าเราต้องเยอะเลย เอาละ วัดละ ผมใช้เลเวล2เขาใช้เลเวลอะไร ถ้าเลเวลเท่ากันมันได้ปะวะ โอ้ ปั๊ม
受け止めただと。
ผมพยายามไม่ซ้ำเลยนะ เดี๋ยวมัน
防げなかっただと。
ไม่ต่อ มา ผมเอาพุ่งได้ปะวะ ไม่น่าจะได้มั้งเผลอ พอได้อยู่ ดันไปดันไป
受け止めただと。
ปั๊ม เสริมไปโอ้เขากันไว้
行け。
เฮ้ยผมน่าจะกดป้องกันผมไม่น่ากดหลบเลย มันไม่ได้ไม่น่าจะหลบได้
くらえ。
อาจจะโดน โอเคปล่อยไปปล่อยไป
なかなかやるな。
ไม่ต่อด้วย โอเคถือว่าเราเขาหลอดเราน่าจะเต็มกว่า ดูเหมือนง่ายนะจริงๆจริงๆต้องเดา
受け止めた。
โอเค อันนี้
行け。
ยอม
正面攻撃だ。
ป้องกัน โอเคผมจัดบทหลอดเลยได้ป่าวะ อ๋อโอเคไม่ต้องกด <laughs> นึกว่าต้องกดปั๊มบางทีอาจถ้า stat ไม่พอเกินไปก็อาจจะต้องกดปั๊มสู้เพื่อเอาท่าไม่ตายแต่ดูแล้วไม่น่า น่าจะ ไม่น่าจะพลาดนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาด คือผมพยายามไม่เปิดช่องให้ มันโจมตีอะนะก็เลยกะจังหวะ
バカ。
คุณจะเห็นว่าผมจะหน่วงเวลาก่อนที่มันจะกดแล้วผมก็ พอมันจะขึ้นไอ้ cutscene ที่มันพร้อมจะกดผมจะชิงกดก่อน อะไรประมาณนั้นอ่ะเพื่อ จะได้ออกท่าก่อนเพราะมีสิทธิ์เพิ่มโอกาสให้มีสิทธิ์ในการชนะท่านะครับ จริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวว่าจะอยู่ที่ stat รถอ่ะแต่เปิดว่าการูด้ามัน stat balance ใช่ไหม ส่วน ไกคินี่ก็เอาเรื่อง
ウィナー。
stat ทางหลอดสีฟ้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทั้งพุ่งชนทั้ง
そして
โจมพุ่งชนทั้งหมุน
ルールにより勝者は
spin นะครับค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องป้องกันก็พอประมาณหนึ่ง แต่ถ้าได้รถมาก็เรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวดูคู่ต่อสู้ด้วย
さあ、いよいよ決勝。勝ち残ったのは、ここまで勝ち残った実力は本物か、マリノ荒野。
โอเคน่าจะเข้ารอบแล้ว
噂通りのすごいファイターだ、クラッシュメンケン。
ไอคนที่สองไม่เป็นไร
正体は不明だが実力は超一流、謎のファイターリュウヤ。
ตายห่าแล้ว ปัญหาคือถ้าเจอ
やはりファイトの腕は超一流、
ไอหัวทองเนี่ย
ヨーロッパチャンピオンハインリヒ・ガンク。
มันแกร่งเรื่องพุ่งชนมากเลย นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งคงจะเดาได้ว่าน่าจะเป็น
優勝を目指しこの
มันน่าจะสุ่มอะไรให้มาให้ผม โอเค
決勝1回戦は厳しい予選を勝ち抜いた
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ รถไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ประมาทไม่ได้
ファイターファイ
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อ่ะ
今回は
โอเคไม่ต้องดูสนามหรอกสนามยังไงก็ได้
準備はいいかな。
คู่ต่อสู้เป็นเคนใช่ไหมโอเค
おっと、ギアを調整するのでしょうか。
ดูดิว่าจะได้ไก่ขี้ไหม มีไหม ไม่มี นี่คุณดู stat เห็นไหมมัน เทียบกับการูด้าอีเกิล การูด้ามีโจทั้งพุ่งทั้ง spin ประมาณ36ใช่ไหม น่าจะใกล้ๆเคียงกันนะ น่าจะใกล้เคียงกับ36แต่ดูหลอดไอ้ด้านสีฟ้าครับแม่งเต็มเลยแบบน้ำหนักมันเยอะ ส่วนความเร็วก็อาจจะด้อยกว่าใช่ไหมน่าจะด้อยกว่ามั้ง ด้อยกว่าการูด้าอีเกิลนิดหน่อย พลังป้องกัน เท่ากันนะครับส่วน stat อาวุธ น่าจะได้มาด้วยไหม ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ๋อโอเคมีพลังป้องกันด้วยนะมีพลังป้องกันแต่เรื่อง spin น่าจะด้อยกว่า เทียบกับการูด้าแล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า นะประมาณนี้ ให้น่าไปลองนะ คือเบสรถมันน่าไปลองมากเลย ต้องปรับเป็นในนี่ด้วยใช่ไหมเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าอันนี้จะเน้นน้ำหนักใช่ไหม คือไกคีมันต้องลด speed ตัวเองแหละ มันจะเท่ดีนะ เอาไปลองเล่นดูแล้วกัน น่าจะได้มั้ง stat แบบนี้ น้ำหนักแบบโคตรหนัก <laughs> โคตรแบบไอหลอดฟ้าที่ตันอะ ตันไม่รู้จะตันยังไง
準備はいいかな。
ไป
バトルの準備は整ったようだ。いよいよギアファイトの開始だ。
อันนี้เรารู้คู่ต่อสู้แล้วเดี๋ยวผมจะกดข้ามเลยกันครับจะได้ไวๆนะ คลิปจะได้ไม่นานด้วย รอบนี้เป็นไกคินะครับนะ ก็เน้นมาน้ำหนักด้วย คันแดง รถโอ้โหฟู เงียบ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  วี
さて、行くぜ。
พุ่งชนเลย ออกท่าเร็วชิบเป่งเลย ผมใช้ท่าสี่เหลี่ยมเทียร์สูงด้วยนะ
この攻撃なら避けられるかな。よし、今だ。
เอาโหดูมันจนได้ โอ้โหมันเอาคอมโบหนักเว้ย ไอตัวนี้ ไอ้บอทมัน
これでどうだ。
เริ่มเก่งแล้ว น่าจะดกไม่น่ามันน่าจะหลบ อาจจะแพ้เรื่องสปินผมว่านะน่าจะแพ้เรื่องสปินแต่พุ่งชนเนี่ยน่าจะชนะ TP พอๆกันเลย
やるじゃないか。
ซ้ำแม่งเลย
危なかったぜ。
เขาลดยังไม่เท่าไหร่
これでどうだ。ダッシュ。避けられた。
ไม่ตามต่อ
さて、行くぜ。
รออย่างเดียว
この攻撃が避けられるかな。
เจ็บเว้ย โอ้สปินแพ้แน่เลย อ๋อได้ปั๊ม
やるじゃないか。
แต่ถ้าไม่ตายเขาจะเต็มมาดิ นั่นไงกูว่าแล้วเชียว
やるな。
จะรอดหรือเปล่า
さて、行くぜ。
ยอมเจ็บสักหน่อย
この攻撃が避けられるかな。
เสียววะ รอ กดก่อน ไอ้เหี้ยสปินเหมือนกันด้วยจะรอดไหมมันลืมไปว่ามันท่าไม่ตายไอ้เนี่ยนะ ได้ปั๊มไหมโอเครอด
ソードブレイカー。
แต่ตัวรถนี่ไม่ใช่เลย คือถ้าเกิด ถ้าไม่ตายมันจะมีนะครับจังหวะที่เขาเรียกว่าไง status มันแพ้เกินไปอ่ะถ้าไม่ตายตัวฝั่งสปินอ่ะเขาจะออกก่อน เขาจะออกก่อนเราจะไม่ใช้ท่าไม่ตายด้วยซ้ำนะอาจจะโดนสกัดก่อนหรือบางทีถ้า stat มันพอๆกันก็อาจจะต้องปั๊มกันหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแต่มันไม่แน่ผมก็ไม่แน่ชัวร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ
Oh my god!
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอาจจะใช้ท่าไม่ตายพร้อมกันก็ได้คิดเหมือนกันนะก็ น่าจะได้ต้องปะทะกันแย่งท่าไม่ตายนะครับนะแต่ตอนนี้ชนะแล้ว โอ้ยอันนี้ก็ <laughs> ถึงรถมันไม่เก่งแต่แม่งก็ตึงมือเหมือนกันนะ ขนาดไอ้จังหวะแรกที่ผมอัดท่าไอ้พุ่ง
ウィナー
tier 3เลยนะเจอสปินของมัน
マリノ。
กลายเป็นว่าสปินมันออกก่อน โอเค ครบ2นะครับนะ ครบ2ไอ้นี่ละ เดี๋ยว
準備はいいかな。
เราแวะไปดูก่อนว่าได้รถไหม
おっと、ギアを調整するのでしょうか。
ครับ ครบ2คนละต่อไปผมลืมดูเลยว่าใคร <laughs> โอเค ได้รถไหมเอ่ย ต้องไล่จากไหน ขอดูว่าได้รถหรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะ ไอ้ รถปลาหมึกเนี่ย ไม่ได้จริงด้วยนะครับนะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ คลิปนี้ประมาณนี้กัน เดี๋ยวลาไปด้วยหน้ารถเนี่ยแหละ หน้าไกชินะครับนะ สแต็กอย่างเถื่อนนะครับ เรื่องน้ำหนักกันนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคู่ต่อสู้ รอบหน้าค่อยไปดูกันรอบหน้าเลยแล้วกันนะ ไปลุ้นกันรอบหน้ากันว่าเป็นใคร คือไม่ไอหัวทองที่คือรถบอสเน้นพุ่งชนก็ ตัวพระคุมนะครับคลิปนี้ประมาณนี้กันนะครับกับผม MidtionG ครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe หน่อยครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดใส่ปากถุงเท้าเวลาไปไหนช่วงนี้อากาศเป็นไปบ่อยดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับ ไปละขอให้โชคดีครับ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.